สวัสดีและสบายดี พากันไปไสนี่
หาหน่อไม้จ้า
พาหาไม้ โอ้ ทางหน้าพี่น้อง นำหน้าเด้อ เอาเขตเพื่อมูลเพิ่นนำหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันที่ป่าหน่อไม้ ลิลลี่เฮา เฮากินกันสามคนเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง ต้นหน้า กำลังพากันเข้าป่าหาหน่อไม้
เอาหัวกระทำเขียว
ซับปกเลยสิ โอ้ หนทางเฮานี่ คือพากันเฮ็ดเอฟเฟกต์ควันแท้วะ ฟาดลมขนาดเนาะ ยังบ่ทันฮอดป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย ไกลเติบพุ่นว่ะ พี่น้อง ควันขี้ฝุ่นไงง่อง ป่าอ้อยแล้วก็ป่ามันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งป่าอ้อยป่ามัน ขี้ฝุ่นลมขนาดพี่น้อง สังเกตเบิ่งต้นไม้เด้อ บ่ติง
สบายดีพี่น้องเด้อ ไปหาหน่อไม้กันพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้
ไป นำทาง เข้าป่าหาหน่อไม้ หาแหนงมันเนาะ คันมันมีพี่น้อง
โอ้ย กะป่า หากิน
ระวังไม้ตีตาเด้อ
เออ เห็นบ่ ข้อยบ่ได้เห็นเลย เห็นบ่ ซ่อมเอาเด้อ
ไม้ไล่ครับนี่ เอา
แหนงมันสวย แหนงมันเด้อ
ลิลลี่มีดปาดเนาะ
โอ้ หูในหู
แหนงมันนะสวย
หน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง
หน่อไม้ไล่ แข็งบ่
โอ้ แหนง
แหนงงามงามนี่
แหนงหน่อไม้ไล่
แข็งๆ ค่ะก็มี
เฮ้ย อีกแล้วบ่ โอ้ มีแต่แดงเลย บอก
บ่เห็นแล้วพี่น้อง หน่อไม้ไล่ บ่เห็นหน่อแล้วพี่น้องนี่
อุ้ย มันเป็นหน่อ เอา
หน่อตะปูดนี่ หน่อกระดันหั้นแหล้ว สมบ่มีน้ำหั้นแหล้วเนาะ นี่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ นี่จ้า เขาได้แหนงหนึ่ง แหนงหน่อไล่เนาะ ในแหนงมันพี่น้อง ยามนี่บ่แม่นหน่อเด้อ
มันแซ่บอะ แบบนี้แหละ
แม่น ทุบๆๆ แกง แซ่บ
คือได้หลายแท้เนาะบัดนี้
ซ่อมกันเด้อพี่น้อง
ซ่อมบ่
ซ่อมเอาแหนงมัน
ใหญ่โพดบ่มีดกะ
ก็ชูคือมาเพียง
<laughs>
น้อยก็บ่มา
เออ
โอ๊ยหาซ้ำ
ได้แกงอยู่ดอก
โอ้แต่แกงโพดนั่น
บ่อึดเนาะ ขนาดยามแล้งอะเด้นี่
เออแต่แกงอยู่ทำไมอยู่พี่นะบ่อึดดอก พอสิหา
เออคายบ่ละ ขอยสิฟอผู้เดียวเขาดอกเขาสิซ่อมดอกไปหาดอกเขาจะ
ส่วน หน่อไม้
เออขับก็ดีพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
หอมแต่ได้แกงทำไมยาม
อืม เห็ดขักหลายพี่น้องเอ้ย พอบ่ให้มันขะเยงขะย่างซะเนาะ
หน่อใหญ่
โอ้อ่อนจวดจวดเอาเลยทำไมอ่ะ
อืม
ตัดแก่หลายทอด
อ่อนอยู่เห็นว่ากันเลย
โอ้ เกือบเต็มกระโคเลยบ่นี่
พออยู่ว่า
ได้แกงพอดีนี่
ดอกหน่อไม้
อืม
อ๋อตก
พูน หน่อไม้แบบนั้นก็มีเนาะ <laughs>
เอาไปซะ
มันก็สิพากันไปบัดนี้ อืม คืออยู่มืดแท้นะ
นี่กูมาที่มันแฟน
อ่า
แขนเอาแขนพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ช่อมเยอะๆ ไปบัดนี้ลอดอุโมงค์บัดนี้
หมดมือฮะ
<laughs>
นี่
เมื่อยบ่ซะมน
เมื่อย
พูนนั่งเลย
สบายดี สบายดีเบิดมื้อมื้อนี้
ดีเป็นแม่
มันมีข้าวคำเนาะ
ยูทูบเบอร์เลย ยูทูบเบอร์ต้องมาสบายดีคนนี้
เบอร์ใหญ่เนาะ
ก็
อืม
อันยามันออกครับไปที่หลายข้างเนาะ
ลายแหละเอาเข่ง
เอา
เก็บไม้ถุงนะเอามนเนาะ
เอา
หนึ่งไว้
อ๋อมีกอยใหญ่
ยำ
ถ้ายามมันออกนี่เต็มเบิดแล้วแถวนี้
คนดำนะ
เต็มหมดละ
เออ
เอากอเดียวก็เหลือ
เอา ข่อยยังว่าข่อยขี้ข้านเฮ็ด เป็นกระสอบ มาขบุงเพชรเจ้าเอาพ่อเอาสำนันพ่อ
เอาพอดีแกง
นอมิจะนองามๆบัด
ต้มจำเจล
วันนี้มันคิดว่า
เห็ดหน่อไม้ส้มถุง
ไม่ถุง
นี่กำลังออกเนี่ยทำไมเลย
อันนี้แค่ฟังไม่ได้ยังอีกฟังนะได้ฟังนะกระปาบักไงฟังเบิ่งนะ
แห้งหลาย
นี่แล้วเขาหาไปขาย
บ่ได้ บ่ได้ไปดนน่ะ อยู่บ้านตีนภูหั้นเนาะ
เมื่อยกระดังไฟต้มเนาะพี่น้อง
อืม
ล่างล่างคุกคุกคุก
อย่านางมีละ
เราออกไปจะเก็บเอาอยู่ ไปขุดไปปลูกนำ
เออ
ยุงหลาย
ปลูกไว้ในเฮือนเจ้า ใน ต้นนะฮะ
แจหัวนะปลูกในแจหัว ต้นใส่
อันนั้น
ไม่จะนั่งบอก
ต้นอยู่หลังบ้านเจ้าฮะ
ต้นอะไรนะ
ต้นกระเดา
เออตัวต้นพักนา
ต้นผักกระโดด
ไป ออกไปนอกบัดนี้ ย่าง กินต้นอ้อย หักเอาแหนง เห็นแหนง
เจ้าเห็นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
บัวป่าแล้วบ่
เขาจะบุเข้าไปแล้วนะ
บัวเข้าไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้เป็นแหนงใหญ่แท้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาเลยอ่ะ นี่เด้อ หนักหน่อไม้นุกเลย
เอาข้างนอกก็ได้บัตรจำเป็นนะคะนายพวกนี้ไงข้างหลังเนี่ยพวกนี้
หลายบ่
นี่ใช่ไหม
เบิ่งหาใกล้ๆ เบิ่งแซลมอนเพิ่นหา แหนงนี่ก็มี ผู้ นี่ก็มีสิ เดี๋ยวหักให้กัน
ที่ออกมาให้ที่นี่บอก
เอา เห็นอีกแล้วบ่ เฮิน
พอแล้ว
ได้เหลือ3ถ้วย 5ถ้วย
หลายเตะเลย
<laughs> เต็มหม้อใหญ่
เฮ้ย ใส่ได้เนื้อพี่น้องมัน ยังแนมอยู่นะเห็นแต่สิฮักเอาอยู่ดอก ว้าวลงกินแข็งกินขานี่
เอาเห็นอีกแล้ว
ไม่พอนะที่เด็กๆนี่ เงินบ่หลักค่ะ ออกเมื่อแล้วพี่น้องพอแกงแล้วเด้อบัดนี้ อ้าวสิได้ลาไปแล้วพี่น้องเด้อลาไปก่อนจ้าพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า มาเอายานางต่อพี่น้องใส่แกงหน่อไม้พี่
เนี่ยนั่งกิน
งามเนาะอย่านั่ง
เอามาขุดมาปลูกพ่อพี่น้องเอ้ย
กินธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเนี่ย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีแล้ว
เออมนต์ทั้งครึ่งค่ะ
เออเห็นขึ้นอยู่ข้างหนทาง
เออใบบักใหญ่ๆงามๆ
ที่ทอง
บัวน่ะเราไปปลูกได้อยู่ที่ร้านบ่ตายติ
คืนได้ลุงเอ้ย
ปาโต
ปลูก ได้อยู่บ่นะห้างมันขาดปะนะ
โอ้ได้คืน
ก้นขนาดเลยพุ่น เด็ดซ้ำสิ
ว่า
ขึ้นอยู่บ่
โอ้แห้งเกิน
แม่นจะบอก
ได้แช่น้ำแล้วพังแล้วก็หดโลด
งามเนาะ
อ๋อ